อันดับที่ สิบเจ็ด นะครับ Tower of Mystery นะครับ อันดับที่ สิบเจ็ด เนี่ย ก็จะเป็นอันดับที่ สิบสาม Vote and a Pizza Place นะครับ ก็มีผู้ visit นะครับไปมากกว่า สาม ที่ สิบสอง Arsenal มีผู้ visit นะครับไปมากกว่า สามพัน นะครับ แปดร้อยหกสิบหก ล้านคน อันดับที่ สิบเอ็ด Pet Simulator X Pet Simulator X เนี่ยครับ ก็จะเป็นเกมแนวให้เรานะครับอ่าสวมบทเป็นคนใน
Now you see me, now you don't.
อันดับที่ สิบ มาถึงอันดับที่ทุกคนรอคอยแล้วนะครับ อันดับที่ สิบ Blox Fruit Blox Fruit เนี่ย มีคนขอมาตั้งหลายคลิปเลยนะครับ ว่าทำไมไม่มี Blox Fruit นะครับ ก็มาอยู่ในอันดับผู้ที่เข้าชมมากที่สุดนะครับ ก็ผู้เข้าชมนะครับปาไปนะครับสี่ล้านเจ็ดแสนสี่ล้านไม่ใช่สี่ล้านเจ็ดแสนสี่ล้านเจ็ดพันล้านสองแสนคนนะครับปาไปเยอะมากเลยนะครับ เป็นเกมแนวอ่าจะพูดได้ว่าอะไรดีนะครับ จะพูดว่า Simulator ก็ก็ไม่ผิดนะครับ ก็เป็นเกมแนว Simulator แนว roleplay นะครับ ให้เรานะครับอ่า roleplay นะครับ เป็นคนใน เราต้อง roleplay เป็นโจรสลัดอะครับ โจรสลัดในวันพีนะครับ ก็ให้เรานะครับมีผลปีศาจให้กินนะครับ แล้วก็แนวฟาร์มนะครับ แนวมันๆไปกินเวลาไปนะครับ ส่วนมากเกมนี้นะครับ คนเขานะครับก็ไม่ได้อยากจะมาฟาร์มเล่นเพื่อสนุกหรอก อยากจะมาเพื่อฟาร์มเพื่อไป พี วี พี นั่นเองนะครับ เพราะเกมนี้ พี วี พี มันจริงๆนะ ถึงผมจะไม่เคย พี วี พี ก็เหอะนะครับสำหรับดูคนอื่นนะเขา พี วี พี มันจริงๆนะครับ ก็สำหรับใครชอบแนว พี วี พี นะครับ ก็ต้องมาเล่นแบบนี้นะครับ แต่ก็ต้องฟาร์มก่อน พี วี พี นะ เออกับเรื่องบอกไปนะครับ ผลิตไปตั้งแต่ July นะครับที่สองพันสิบเก้าเนาะ ก็ค่อนข้างเร็วเลยนะครับ ไต่เต้ามาอยู่ที่อันดับที่ สิบ ได้ ภายในระยะเวลาแค่นี้นะครับ คือเร็วมากเลยนะครับ อันดับที่ เก้า Jailbreak Jailbreak นะครับ ก็เป็นเกมแนวนะครับ ตำรวจจับโจรนะครับ แล้วก็เป็นเกมแนวแหกคุกนั่นเองนะครับ เกมแนวนี้นะครับ ก็จะได้รับความนิยมมากเลยนะครับสำหรับผู้เล่นทุกวัยนะครับ ทุกเพศทุกวัยนะครับ ถึงมันจะโหดร้ายมีปืนนะก็เล่นกันหมดเลยนะครับ ผลิตไปตั้งแต่ July ปี สองพันสิบเจ็ด แล้วนะครับ เกมแนวนี้นะครับ ผมว่าได้รับความนิยมสูงมากเลยนะครับ ตั้งแต่ดูอันดับ ยี่สิบ นะ ก็มีเกมแนวนี้มาเรื่อยๆนะครับ อย่างที่บอกนะครับ เกมแนวนี้ได้รับความนิยมนะ ส่วนมากเกม Jailbreak นะครับ คนส่วนใหญ่นะครับ จะไม่ได้เน้นไปที่การจับโจรหรือการปล้นธนาคารมากนะครับ จะเน้นไปทางเรื่องรถนะครับ หรือเน้นไปทางแนว roleplay นะ คือส่วนใหญ่คนที่เล่นอยากจะเก็บตังค์ไปซื้อรถนะครับ เพื่อมาขับรถใน Jailbreak หนีตำรวจมันๆนั่นเองนะครับ จะเป็นแนว FiveM ก็ได้นะ แต่มันไม่เหมือน FiveM นะครับ มันค่อนข้างแตกต่างกัน แต่ก็เป็นแนวตำรวจจับโจรประมาณนั้นนะครับ อันดับที่ แปด Welcome to Bloxburg Welcome to Bloxburg นะครับ ผมเคยอธิบายนะครับ อธิบายไปในคลิปเกม map ที่ดีที่สุดนะครับใน Roblox แล้วนะสำหรับใครอยากดูก็สามารถเข้าไปดูได้นะครับในช่องผมนะ ก็สำหรับ map นี้นะครับ ผู้ที่จะเข้าเล่นเนี่ยครับต้องเสีย ยี่สิบห้า Robux นะครับ ซึ่งก็คุ้มอยู่นะสำหรับคนเล่นเป็นนะครับสำหรับคนเล่นไม่เป็นอย่าซื้อนะครับ แนะนำนะ ถ้าเล่นไม่เป็นอย่าซื้อเลยนะครับ ผลิตเป็นตั้งแต่ สองพันสิบสี่ นะครับ มีผู้ visit นะครับมากกว่า ห้าแสน ห้าแสน โอ้ยให้เท่าไหร่เนี่ย ห้าร้อย ห้าพันแปดร้อย สอง สองล้านเจ็ดแสนคน โอ้ย เยอะ เยอะจัง นะครับ เยอะมากเลยนะ ก็สำหรับเกมนี้นะครับ เป็นเกมแนวให้เรานะครับ เป็นเกมแนว simulator นะครับ roleplay นะ ให้เรานะครับ roleplay นะครับ เป็นคนในเมืองนะครับ แล้วก็ให้เรานะครับ เก็บตังค์ไปสร้างบ้านหรือทำร้านอาหารหรือสร้างบ้านนะครับ ง่ายๆก็คือคล้ายๆ The Sims สี่ กับ The Sims สาม เลยนะ คล้ายๆมากเลยนะครับ ถือว่าเหมือนกันเป๊ะๆเลยนะครับสำหรับเกมนี้นะ ก็สำหรับใครชอบแนวเกม The Sims นะครับ แต่ไม่อยากเสียตังค์ไปซื้อเกมนี้ในราคาแพงนะครับ ก็สามารถมาซื้อได้ที่ Roblox เลยนะครับ ก็สำหรับนะครับ ตั้งแต่อันดับที่ เจ็ด ถึงอันดับที่ หนึ่ง เป็นต้นไปเนี่ย ผมขอไม่อธิบายเกี่ยวกับ map นะครับ เพราะว่ามันซ้ำกับอ่าเกมอ่าสิบอันดับเกมที่ดีที่สุดไปแล้วนะครับ ตั้งแต่อันดับที่ไอ้สิบอันดับเกมที่ดีที่สุดนะครับ มันซ้ำไปตั้งแต่อันดับที่เจ็ดถึงอันดับที่หนึ่งเนาะ เพราะซ้ำเพราะสิบอันดับเกมที่ดีที่สุดนั้นนะมันก็มีผู้เข้าชมเยอะนะครับ ก็สำหรับใครนะครับ ที่อยากรู้เพิ่มเติมนะครับ อยากรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับรายละเอียดลึกๆก็แนะนำให้ไปดูคลิปนั้นนะ แต่อันดับและสำหรับคลิปนี้ผมก็จะพูดแค่อันดับกับยอดยอดผู้ชมนะครับ ก็มาเริ่มกันเลยนะครับ อันดับที่เจ็ด Royale High มีผู้เข้าชมไปมากกว่า เจ็ดพันห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ล้านสามแสนคน ถือว่าเยอะมากๆเลยนะครับสำหรับอันดับนี้นะ อันดับที่หก Murder Mystery มีผู้เข้าชมไปมากกว่า เจ็ดล้านเจ็ด เจ็ดพันเจ็ดร้อยแปดสิบเจ็ด พันล้านสองแสนคนนะครับ ถือว่าเยอะ เยอะ เยอะ เยอะมากๆเลยนะอันนี้ อันดับที่ห้า Piggy มีผู้เข้าชมไปมากกว่า หนึ่งหมื่นสองร้อยสี่สิบเก้า ล้านคน ห้าแสนคน ถือว่าเริ่มอ่านยากมาแล้วครับ เริ่มเข้าหลักหมื่นแล้วนะครับ อันดับที่สี่ Map City นะครับ มีผู้เข้าชมไปมากกว่า หนึ่งหมื่นสามพันสามร้อยสิบเอ็ด ล้านคน อันดับที่สาม Brookhaven มีผู้เข้าชมไปมากกว่า หนึ่งหมื่นเจ็ดพันสองร้อยยี่สิบสาม หกแสนล้านคน อันดับที่สอง Tower of Hell มีผู้เข้าชมไปมากกว่า หนึ่งหมื่นเจ็ดพันสองร้อยหกสิบสี่ สองแสนล้านคน อันดับที่หนึ่ง Adopt Me มีผู้ visit ไปมากกว่า สองหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยสิบแปด พันล้านสี่แสนล้านคน ก็สำหรับอันดับที่เจ็ดนะครับ ถึงอันดับที่หนึ่งเนี่ย มีผู้เข้าชมเข้าหลักหมื่นนะครับ หลักหมื่น หลักโหย หลักหมื่นกว่าเลยครับ ถือว่าเยอะมากๆเลยนะครับ ก็สำหรับนะครับ ใครอยากรู้เพิ่มเติมตั้งแต่อันดับที่เจ็ดถึงอันดับที่หนึ่งเนี่ย ให้แนะนำไปดูคลิป อ่า อ่า สอนไอ้นี่ ไอ้ แนะนำให้ไปดูคลิป สิบ อันดับนะครับ เกมที่ดีที่สุดนะครับ เพราะว่าผมลงข้อมูลไปในนั้นหมดแล้วเนาะ ก็สำหรับวันนี้นะครับ ผมขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านมากเลยนะครับ ที่ดูมาถึง ยี่สิบ อันดับนะครับ ก็ตอนนี้ ยี่สิบสาม ยี่สิบสาม นาทีสำหรับการอัดในครั้งนี้นะ ก็สงสัยตีไปข้อละ ข้อละหนึ่งนาทีได้นะครับ ก็สำหรับใครนะครับ ชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับให้คลิปผมด้วยนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ ขอบคุณเว็บไซต์วิกิอีกครั้งนะครับ ก็ขอบคุณมากๆเลยนะ ก็แนะนำนะครับ สำหรับใครอยากรู้ข่าวสารต่างๆ ให้ไปติดตามเว็บ Roblox Wiki นะครับ เพราะว่า มันเขาเขาบอกเกี่ยวกับคล้ายๆวิกิเลยนะ เขาบอกข้อมูลต่างๆเกี่ยวกับ Roblox อัปเดตมาเรื่อยๆเลยนะครับ ก็ขอบคุณเว็บไซต์นี้ด้วยนะครับ จะทิ้งลิงก์เว็บไซต์เขาไว้ใต้คลิปนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะ เช่นเคยนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยเด้อ บ๊ายบาย สวัสดีครับ